ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะทำอะไรดี ทำปลานึ่งมะนาว สำหรับปลานึ่งมะนาวเราก็จะทำแบบตามใจเรานะ <laughs> อยากกินอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ค่ะอันนี้ก็เป็นตำน้ำจิ้มเนาะ ก็มีพริกกระเทียม นู่นนี่นั่นอะเอาปรุงรสตามใจชอบเนาะ ค่ะพอได้ประมาณนี้เนาะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะเราก็จะใส่ผักลงไปเนาะ อันนี้เป็นปลานึ่งมะนาวเหมือนปลาต้มอะ <laughs> เหมือนตาปลาต้มผักเมื่อวาน แต่พอดีวันนี้เปลี่ยนเป็นปลาซีบาสเนาะ เมื่อวานกินปลานั้นไปอะเขาเรียกอะไรอะปลานิลอะอันนี้เราก็จะใส่ผักต้ม ผักอันนี้ที่เราอยากกินผักอะไรเราก็ใส่นะพูดถึงก็ไม่รู้จะเรียกปลานึ่งมะนาวหรือปลาต้มผักดี <laughs> ค่ะ แล้วเราก็โอ้บิสมิลลาห์ค่ะเราจะใส่อันนี้เนาะน้ำจิ้มที่เราตำไว้ อันนี้ตำแบบรสชาติแบบเขาเรียกอะไรนะเผ็ดมากหน่อยอะไรเงี้ยปรุงรสให้เข้มข้นหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะโรยต้นหอมผักชีค่ะเราเติมน้ำแค่นิดหน่อยพอเนาะเนี่ยจริงๆต้องมีเขาเรียกอะไรอะมีขิงมีอะไรพอดีไม่มีขิงก็เลยต้องรวมผักอะไรไปแบบนี้เลย ไม่รู้ทางที่อื่นเขาเรียกอะไรเนาะแต่เราจะเรียกว่าปลานึ่ง <laughs> ทีแรกว่าจะเรียกปลานึ่งมะนาวแต่คงไม่ใช่ปลานึ่งมะนาวละค่ะปลาก็สุกแล้วอะค่ะ นี่น่ากินมากเลย กินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เราชอบกินหัวปลา ชอบกินพุงปลาท้องปลาอะไรแบบเนี้ยสามีบอก นางบอกว่าอยู่เหมือนแมว <laughs> ชอบกินหัวปลาบิสมิลลาห์